สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาสนับสนุนช่องนะคะ ดีใจมากๆเลย เปิดเข้ามาเจออุ้ยมีคนสมัครสมาชิกด้วย สำหรับคลิปนี้นะบีจะพามาถักเป็นน้องแมวนะคะ ในคลิป บีจะใช้เป็นไหมสีดำนะ หลักๆนะคะบีจะใช้เป็นคอสตอนซอฟนะ ใช้เป็นประจำเลยนะคะ พอดีว่าถนัดตัวนี้มากกว่า คอตตอนซอฟ3พาย ใช้คู่กับเข็มเบอร์3นะคะ 3/0 หรือว่า 2.2 มิลนะ ในส่วนของตาน้องนะคะ น่ารักมุ้งมิ้งอย่างนี้ เดี๋ยวบีแปะลิงก์ไว้ให้นะร้านแมวเหมียวบ้านรักไหมนะคะ search Facebook ไปได้เลยนะคะ ชื่อว่าแมวเหมียวบ้านรักไหม ตาน่ารักมาก อะไหล่เยอะมากนะคะ เข้าไปดูได้นี่ อุปกรณ์ก็มีไม่มากนะคะ มีใย มีอะไร มีเข็มถักนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็จะน่าจะเป็นเข็มกับไหม ไหมใครถนัดแบบอื่นใช้แบบอื่นได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูวิธีทำกันแล้วนะ แต่ก่อนจะเข้าไปนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เผื่อเราจะได้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย เริ่มกันในแถวที่1นะคะ ให้ขึ้นชิ้นงานก้นหอย 6x ด้วยกัน ขึ้นชิ้นงานก้นหอย 6x สีดำตัวนี้นะคะ บีจะปรับแสงให้เห็นชัดขึ้นนะ อยากจะลองถักงานสีดำบ้าง 1 2 3 4 5 และ 6 ได้เรียบร้อย ดึงก่อนนะคะ นี่ถ้าทำถูกมันจะดึงได้นะ เราก็หาไหม เอาสี ที่เห็นชัดเจนหน่อยนะคะ คั่นไว้ ไปกันต่อในแถวที่2แถวที่2ให้ถัก 2xv นะ ถัก 2xv ก่อนอื่นถักไปก่อนนะคะ 2x ช่องที่1ถัก x 1 ครั้ง ช่องที่2ถัก x 1 ครั้ง ช่องที่3ถัก v ลงไป ถัก v คือการถัก x ลงไป2ครั้งใน1ช่อง แล้วก็ถัก x ถัก x แล้วก็ถัก x 2 ครั้งแบบนี้ ก็จะได้แถวที่2ออกมา ขยับไปกันที่แถวที่3แถวที่3ให้ถัก 8x นะคะ ถัก x วนไปนะ ทั้งหมด8ครั้งด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 พอได้แบบนี้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปกันที่ แถวที่ 4 ขยับจุดมาค่อยๆขยับไปค่ะ นะ แถวที่ 4 จะเป็น 3xv 3xv นะคะ ถักไปก่อน 3x 1 2 3 เสร็จแล้วถัก v ลงไปในช่องที่ 4 1 ครั้ง เป็น 3xv ครั้งที่ 1 อุ้ย 1 2 3x V ครั้งที่ 2เรียบร้อยนะ ไปกันต่อเลย แถวที่ 5 แถวที่ 5 เราจะถัก 10x นะคะ ถัก 10x ในแถวที่ 5 เสร็จเรียบร้อยค่ะ1ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกเราจะตัดไหมเลยนะ ชิ้นที่1เราจะตัดไหมแล้วก็เก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ทำชิ้นที่2ตั้งแต่แถวที่1ถึงแถวที่5อันนี้ก็คือชิ้นที่2นะคะ ชิ้นที่2ถักมาจนถึงแถวที่5เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ถักโซ่ไปก่อน2โซ่1 2ทีนี้เราจะหยิบชิ้นที่1มาต่อกันนะ ชิ้นที่1เราก็จะถักจิ้มลงไป ถักไปทั้งหมด 10x บนชิ้นที่1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 แล้วถัก 2x บนโซ่นะคะ ตรงนี้ x ครั้งที่1 x ครั้งที่2แล้วก็ถักไปอีก 10x ในชิ้นที่2ตัวนี้เลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถักไปอีก 2x นะคะ 1 2 เรียบร้อยในแถวที่6มาร์กไว้นิดนึง ไปต่อกันที่แถวที่7เลย แถวที่7ให้ถัก 5xV ถัก 5xV นะคะ เริ่มเลยนะ ถักไป 1 2 3 4 5x แล้วก็ถัก V ลงไป1ครั้ง ถักไปอีก 5x 1 2 3 4 5 แล้วก็ถัก V แล้วก็ถัก V ลงไป 5xV ครั้งสุดท้ายนะคะ ก็ครบแล้วในแถวที่ 7 นะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่แถวที่ 8 พอครบแล้วเราจะไปต่อกันที่แถวที่ 8 นะ แถวที่ 8 ให้ถัก x ไปทั้งหมด 28 ครั้งนะคะ แถวที่ 8 เราจะได้ x ทั้งหมด 28x ด้วยกัน ถักวนไปเลยนะ สีดำพอจะเห็นชัดบ้างไหมคะ บางทีก็ถัก อยากจะลองเอาสีอื่นมา แต่ก็อยากถักสีดำให้ดูด้วยนะคะ บางที มันก็แบบ ทำชิ้นงานสำเร็จเป็นสีดำให้เห็นเลย มันก็จะน่ารักไปอีกแบบเนาะ มาไปกันที่แถวที่ 9 นะคะ เมื่อได้แถวที่ 8 เสร็จเรียบร้อยนะ แถวที่ 9 จะเป็น 6xV 6xV นะคะ วิธีการถัก 6xV นะ ให้เราถักไปก่อนนะคะ 6x ด้วยกัน 1 2 3 4 5 และ 6 ได้ 6x แล้วช่องถัดไปก็ถัก V ลงไป แบบนี้จะได้เป็น 6xV ครั้งที่ 1 เราจะถัก 6xV ไปทั้งหมด 4 ครั้งนะคะ 6xV ครั้งที่ 2 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ V ครั้งที่ 3 V ครั้งที่ 4 พอครบแล้วเดี๋ยวเราจะขยับจุดมาร์กนะ ไปกันต่อในแถวที่ 10 เลย แถวที่ 10 ให้ถัก 32x แถวที่ 10 ถัก 32x ถัก x วนไปเลยนะคะ พอได้ 32x ก็จะลงล็อกพอดี ไปกันที่แถวที่ 11 แถวที่ 11 ถัก 2x xv 4 ครั้ง 7x xv 4 ครั้ง แล้วก็ 7x นะคะ ถักไปก่อน 2x 1 2 แล้วก็ถัก x ถัก v สลับกันไป 4 ครั้ง ถัก x ถัก v ครั้งที่ 1 ถัก x ถัก v ครั้งที่ 2 x ถัก v ครั้งที่ 3 x v ครั้งที่ 4 แล้วก็ถักไปอีก 7x ด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 7 แล้วถัก x ถัก v สลับกันไป 4 ครั้ง x v ครั้งที่ 1 x v ครั้งที่ 2 x v ครั้งที่ 3 x v ครั้งที่ 4 แล้วถักไป 7x 1 2 3 4 5 6 และ 7 ครบแล้วต่อไปนะคะแถวที่ 12 ถึงแถวที่ 14 แถวที่ 12 ถึง 14 ทั้งหมด 3 แถวนะคะ 12 13 และ 14 ถัก x วนไปแถวละ 40x ถัก x วนไปแถวละ 40x นะคะ ทั้งหมด 3 แถวด้วยกัน ตั้งแต่แถวที่ 12 ถึงแถวที่ 14 ตรงนี้บีจะตัดข้ามผ่านไปเลยนะ ขอข้ามไปตอนถักครบแถวที่ 14 เรียบร้อยแล้วนะคะ พอครบ 3 แถวเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปกันที่แถวที่ 15 ต่อเลย แถวที่ 15 ให้ถัก 2x XA 4 ครั้ง 7x XA 4 ครั้งและ 7x นะคะ ถักไปก่อน 2x นะ 1 2 แล้วก็ถัก x ถัก A 4 ครั้ง ถัก x ครั้งที่ 1 ถัก A ให้จิ้มแค่ช่องแรกนะคะ แล้วก็จิ้มช่องแรกของช่องถัดไปแบบนี้ แล้วก็ดึงผ่านได้ A ออกมาแล้ว ถัก x ถัก A ครั้งที่ 2 ถัก x ถัก A ครั้งที่ 3 ถัก x ถัก A ครั้งที่ 4 แล้วถักไป 7x 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ถัก XA ไปอีก 4 ครั้ง ถัก x ถัก A ครั้งที่ 1 ถัก x ถัก A ครั้งที่ 2 x A ครั้งที่ 3 x A ครั้งที่ 4 แล้วก็ถักไป 7x ด้วยกัน 1 2 3 4 5 6 และ 7 ที่ 16 ถักไปถัก 2xa นะคะ ก่อนอื่นถักไป 2x ก่อน 1 2 แล้วก็ถัก A ถัก1 2แล้วก็ A วนไปจนครบรอบชิ้นงานเลย1 2แล้วก็ A ทีนี้พักไว้ที่แถวที่16ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมายัดใยตรงส่วนยัดใยตรงส่วนของหูเขาก่อนค่อยๆใส่เข้าไปที่หูก่อน เรียบร้อยนะ เสร็จแล้วก็ใส่ไปที่ หัวเขาส่วนหนึ่ง สักครึ่งหนึ่งนะคะ พอได้เรียบร้อยแบบนี้กดไปก่อนนะเพราะว่าไอตัวนี้ชิ้นงานเราเป็นสีดำนะพยายามดูเรื่องใยเรื่องอะไรเดี๋ยวจะถักติดไปนะคะ มันจะเห็นชัดเนาะ มากันที่แถวที่17แถวที่17ให้ถัก x ถัก A สลับกันไปนะคะ ถัก x 1ครั้ง ถัก A 1ครั้ง ถัก x 1ครั้ง ถัก A 1ครั้งสลับกันไปแบบนี้เรื่อยๆเลย พอครบเรียบร้อย ไปกันที่แถวที่18นะคะแถวที่18จะถัก 8A ด้วยกันก็ถัก A ไปทั้งหมด8ครั้งนะ A ครั้งที่1 A ครั้งที่2 A ครั้งที่3 4 5 6 7 และ 8 ไว้ปลายไหมสำหรับเย็บได้เลย ทีนี้ก็ยัดใยในส่วนที่เหลือให้เต็มก่อนนะคะ ยัดไปแทงไปทางด้านข้างนะ พอรู้สึกว่ามันแน่น แน่นแบบโอเคละ พอใจแล้วนะคะ แล้วก็จัดแต่งทรงเขาเรียบร้อยดี ทีนี้เราก็จะมา เย็บปิดรูกัน เหมือนเดิมนะคะ แทงแล้วก็ ปัดซ้ายปัดขวาก่อนให้ใยเขาลงไปข้างล่าง แทงแต่เส้นด้านนอกนะคะ แล้วก็ดึง ถ้ายังเห็นอยู่นะ ให้แทงอีกรอบแล้วก็ปัด ปัดไปปัดมาแบบนี้ ก็จะเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของการถักหัวของน้องแมว เป็นแมวหูยาวเนาะ แล้วเราก็จะมาติดตากัน หาอะไรเสริมนิดนึง โอเค นี่ ตานะคะ บีซื้อที่ร้านแมวเหมียวบ้านรักไหมนะ เดี๋ยวบีแปะลิงก์ไว้ให้ ตาน่ารักมาก แต่มันจะสุ่มสีหน่อยนะคะ ก็คือเราก็จะไม่ได้แบบอยากได้สีฟ้าก็ไม่ได้ อยากได้สีอะไรก็ไม่ได้ เขาจะมาเป็นสีละคู่คู่คู่เนาะ บางทีอาจจะมาสี คู่ละ1สีอะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนที่ร้านของบีขายเป็น เคสยาดมน้องแมวอย่างเงี้ย ตาก็จะสุ่มสีให้นะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะแบบระบุว่า น้องแบบนี้จะใส่สีฟ้าทุกตัวไม่ได้เลย แล้วก็ปักหนวดให้เขานิดนึง เสียงเริ่มหายไปอีกแล้ว ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ถ้าช่วงนี้สุขภาพแย่มากเลย ออกบ้านทีนึงนะ แมสต้องใส่ อยู่เชียงใหม่อากาศแบบ ไม่ได้เลยอะ เครื่องฟอกก็ทำงานหนักมากนะคะ ฝุ่นเยอะจริงๆ ที่อื่นเป็นเหมือนกันไหมอะ มาช่วยกันดูคลิปเยอะๆ หาเงินซื้อเครื่องฟอกเพิ่มนะคะ อ่ะ ปักหนวดเสร็จแล้ว เหมือนเดิมเหมือนเดิม ล็อกไหมนิดนึง แล้วก็แทงเข้าไปในตัวเขานะคะ แล้วก็ดึง นี่มันก็จะกลืนลงไป แล้วก็ดึงขึ้นมานิดนึง แล้วก็ตัด น้องก็จะหายไปจากตรงนี้ ปากจมูกนิดหน่อย อันนี้เมื่อกี้ดึงแน่นไปนิดนึงนะคะ ขึ้นมาก่อน เรียบร้อย น้องแมวของเราก็เสร็จไปแล้วนะคะ นี่เลยมี2ตัว สำหรับคลิปนี้นะคะก็ได้เสร็จไปแล้ว เป็นยังไงกันบ้างนะคะ อาจจะมีติดติดขัดขัดบ้างนะ ไม่เข้าใจตรงไหนติดขัดตรงไหนนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือว่าอยากให้ทำแบบไหนบ้างนะคะ คอมเมนต์มาได้นะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ